สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์และสำนวนนะครับเกี่ยวกับการสนทนาเรื่อง ร้านกาแฟนะครับถ้า เราได้ไปเที่ยวที่กัมพูชานะครับแล้วก็แวะไปร้านกาแฟก็ลองฝึกพูดภาษาเขมรดูนะครับ បាទសួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel เรียนภาษาខ្មែរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានពាក្យហើយនឹងវិសំនួនវោហារស័ព្ទខ្លះៗបាទទាក់ទងនឹង យើង និយាយគ្នាសន្ទនាគ្នាឬក៏ប្រើភាសាខ្មែរនៅក្នុងហាងកាហ្វេបាទឬយើងចង់និយាយភាសាខ្មែរជាមួយនឹងអ្នកលក់កាហ្វេឬក៏ត្រូវទៅទិញកាហ្វេហើយនិយាយភាសាខ្មែរបាទโอเคครับสำหรับผู้ที่สนใจเรียนภาษาเขมรนะครับก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับคำแรกเลยก็คืออันนี้นะครับร้านกาแฟก็แปลว่าห้างกาแฟបាទ ห้างกาแฟหรือก็ห้างลวกกาแฟก็បានបាទห้างลวกกาแฟ นะครับที่กัมพูชาก็มีเช่น Amazon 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 ก็ได้ Amazon ภาษาเขมร ออกเสียงว่า Amazon แล้วก็ Brown Starbucks ก็มีเยอะนะครับถ้าได้ไปก็ลองไปแวะ ชิมกาแฟที่กัมพูชานะครับ แนะนำนะครับร้าน Brown การตกแต่งร้านก็สะอาดนะดีนะครับกาแฟก็รสชาติก็ดีด้วยนะครับโอเคมาดูตัวอย่างนะครับដល់ម៉ោងផឹកកាហ្វេហើយដល់ម៉ោងផឹកកាហ្វេហើយតោះជួបគ្នានៅហាងកាហ្វេតោះជួបគ្នានៅហាងកាហ្វេแปลว่าถึงเวลาดื่มกาแฟแล้วไปเจอกันที่ร้านกาแฟฮะដល់ម៉ោងផឹកកាហ្វេហើយ โอเคครับ คำว่ากะมองฮะกะมองเวลาเราไปนัดเพื่อนไปที่ร้านกาแฟอะไรเนี้ยฮะนัดเพื่อนไปร้านกาแฟที่กัมพูชานะครับ พอเพื่อนไปถึงก่อนเราก็ไปถามเพื่อนว่ากะมองหรือเนยบ่ากะมองไอหรือเนย กะมองไอหรือเนยนี่แปลว่าสั่งอะไรหรือยังกะมองไอหรือเนยเราไปถึงแล้วก็ ถามว่ากะมองไอหรือยังกะมองไอหรือเนยบ่ กะมองไอหรือเนยบ่ อันนี้ออกเสียงว่ากะมองบ่ โอเคนอกนั้นจะเป็นประโยคแบบนี้นะฮะจองยำไอได้อันนี้ก็ คนที่ในร้านฮะผู้ให้บริการก็จะถามว่าดื่มอะไรดีครับ หรือก็ดื่มอะไรดีครับอะไรเนี่ยก็จองยำไอได้ภาษาเขมรจองยำไอได้บ่ จองยำไอได้หรือก็จองกะมองไอได้บ่กะมองไอได้ กะมองไอได้ก็บานยำไอได้ก็บานนะฮะ กะมองไอได้บ่กะมองไอได้รับอะไรดีอะไรนี้ฮะ นอกนั้นจะถามเกี่ยวกับขนาดถ้าเราสั่งกาแฟก็มีขนาดฮะมีไซส์ของ แก้วฮะ จะมีขนาดโต ขนาดធំ ขนาดតូចขนาดធំขนาดតូចขนาดกระดาล หรือก็ขนาดធំបាទมี3ไซส์ฮะ โอเคครับอันนี้จะเป็นขนาดหรือก็ไซส์ฮะของแก้วฮะទំហំឬក៏ขนาดរបស់កែវដែលយើងកំងណាបាទที่เราสั่งไปนะครับ นอกนั้นก็จะมีเย็นหรือร้อนอะไรฮะเย็นก็รู้แล้วนะครับត្រជាក់หรือก็ក្តៅจะสั่งอย่างเช่นคาปูชิโน่ร้อนก็คาปูชิโน่ក្តៅอย่างเนี้ยไทม์สกอร์ไทม์เองก็ นะโอเคฮะ ได้อยู่ เช่นฮะก็มองแก้วขนาดนาได้បាទចង់បានកែវขนาดតូចขนาดមធ្យមឬក៏ขนาดធំอะไรนี่ฮะแก้วขนาดนะ โอเคเราจะเป็น เล็กกลางใหญ่อะไรนี่ฮะ รับแก้วไส้ในดีครับอะไรนี่ฮะกำมองแก้วขนาดนาได้បាទ โอเคลวกดัดขายดีนะครับกาแฟก็ขายดีนะครับลวกดัดបាទលក់ដាច់ណាលក់ដាច់ขายดีថ្ងៃនេះកាហ្វេលក់ដាច់ទេបាទ ลองไปถามดูว่าកាហ្វេលក់ដាច់ទេបាទកាហ្វេលក់ដាច់ទេแปลว่า วันนี้กาแฟขายดีไหมขายดีไหมครับ លក់ដាច់ទេបាទเสียงว่าលក់ដាច់ទេលក់ដាច់បាទលក់ដាច់ โอเคครับถัดไปก็ชงมาชงกาแฟนี่ก็ ภาษาเขมรออกเสียงว่าชงបាទชง ภาษาไทยก็นี่ฮะชง นะครับ អាចឲ្យខ្ញុំជួយឆុងកាហ្វេបានទេអាចឲ្យខ្ញុំជួយឆុងកាហ្វេបាន អាចឲ្យខ្ញុំជួយឆុងកាហ្វេបានนี่ก็แปลว่าอะไรสามารถให้ฉันช่วยชงกาแฟได้ถ้าเราเป็นฮะไปช่วย <laughs> คนขาย ชงกาแฟได้นะ អាចឲ្យខ្ញុំជួយឆុងកាហ្វេបានបាទទទួល order อันนี้ก็คำศัพท์รับ order นะครับទទួល order ตัวอย่างนะครับបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងមកទទួល order បាទបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងមកទទួល order order นี้เป็นทับศัพท์นะครับ order ไว้ได้ก็ได้นะฮะ order ไว้ได้ก็สั่งอะไรนะครับ หรือก็สั่งเลยใช่ไหมครับสั่งเลยไหมครับอะไรเนี่ย order ไว้ได้បាទ order ไว้ได้ได้เหมือนกันนะครับอีกสักครู่จะมารับ order เนี่ยมันតិចទៀតខ្ញុំនឹងមកទទួល order ก็มี2ลักษณะฮะบางทีเราก็ไปถึงร้านปั๊บอันนี้ไปนั่งที่โต๊ะก่อนตึงคุยในหนึ่งโต๊ะ ហើយមានបុគ្គលិកพนักงานเขาก็จะไปรับออเดอร์ទៅទទួល order ฮะទៅទទួល អ្វីដែលយើងកុម្ម៉ង់ครับอีกอันหนึ่งก็เราไปสั่งที่បញ្ជរเคาน์เตอร์เลยสั่งที่ไปออเดอร์នៅនឹងខាងមុខបញ្ជរហ្នឹងកន្លែងគិតលុយបាទកុម្ម៉ង់ហើយคิดตังបាទสั่งแล้วก็คิดตังเลยแล้วก็ค่อยมารับរួចហើយក៏ចាំមកទទួលอันนี้ก็ได้ก็มีนะครับโอเคខ្ចប់ទៅផ្ទះบางทีเขาก็ถามว่ารับกลับบ้านไหมញ៉ាំនៅហាងឬខ្ចប់ទៅផ្ទះខ្ចប់ទៅផ្ទះแปลว่ารับกลับบ้านก็คือบางทีก็ใช้ทับศัพท์ take away ก็ได้ฮะញ៉ាំនៅនេះឬក៏ take away បាទញ៉ាំនៅនេះឬក៏ take away បាទก็ได้ทั้งสองคำนะครับខ្ចប់ទៅផ្ទះនេះញ៉ាំនៅហាងឬខ្ចប់ទៅផ្ទះแปลว่าทานที่ร้านหรือว่ารับกลับบ้านนะครับโอเคถ้าเรากินที่ร้านนะครับก็ញ៉ាំនៅហាងញ៉ាំនៅនេះก็ได้ញ៉ាំនៅនេះញ៉ាំនៅហាងឬក៏ถ้าอยากเอากลับบ้านก็ take away หรือก็ខ្ចប់ទៅផ្ទះបាទចប់យកទៅផ្ទះนะครับบางทีก็มีเครื่องดื่มต่างๆนะฮะภาษาเขมรก็ใช้ร่วมๆฮะเป็นភេសជ្ជៈออกเสียงว่าភេសជ្ជៈភេសជ្ជៈបាទភេសជ្ជៈក្រៅពីកាហ្វេត្រូវការភេសជ្ជៈអ្វីផ្សេងទេបាទក្រៅពីកាហ្វេត្រូវការភេសជ្ជៈអ្វីផ្សេងទេก็นอกจากกาแฟแล้วต้องการเครื่องดื่มอะไรอีกไหมเครื่องดื่มก็เครื่องดื่มฮะភេសជ្ជៈถ้าត្រូវការនំก็ขนมបាទនំเค้กอะไรเงี้ยโอเคครับถ้วยได้ฝีมือนะครับถ้าเราอยากจะชมว่าโอ้ชงกาแฟเยี่ยมเลยฮะถ้วยได้ชงกาแฟរបស់គាត់ពិតជាអស្ចារ្យមែនนะถ้วยได้ชงกาแฟถ้วยได้ชงกาแฟរបស់គាត់ពិតជាអស្ចារ្យមែនก็ฝีมือชงกาแฟเนี่ยดีเยี่ยมจริงๆฮะดีสุดยอดเลยอะไรเนี่ยฮะពិតជាអស្ចារ្យមែនสุดยอดเลยนะครับโอเคครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับร้านกาแฟนะครับก็มีประมาณเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเรียนภาษาเขมรเบื้องต้นนะครับก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ